สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอยเข้าซองเทียบข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นมุมมองภายในรถนะครับ ก็สอนนักเรียนนะครับขับรถ มาจอดเทียบข้างนะครับ แล้วก็ ไล่เป็นขั้นเป็นตอนให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการจอดเทียบข้างเวลาผมสอนเนี่ยผมสอนยังไง แล้วนักเรียนทำได้ไหมนะครับไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กดไลค์ใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันครับไป
จอดเทียบฟุตบาทนะครับ ให้กระจกมองข้างตรงกันนะครับปึ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลัง ถอยมาแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ ถอยรถไหลด้วยรถไหลด้วยนะครับ หมุนซ้ายมาปึ๊บนะครับ สิ่งต่อมาก็คือมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เห็นป้ายทะเบียน ถอยมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆค้างพวงมาลัยไว้ เห็นหรือยัง เห็นแล้วรถไหลด้วยครับ คืนล้อตรงคืนล้อตรง รถไหลด้วย ถอยมาตรงๆครับ แล้วรอกระจกมองข้างฝั่งซ้ายบังไฟท้ายคันนี้ครับ บังหรือยัง บังแล้วรถไหลมาปุ๊บทยอยหมุนขวาครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องหมุนเร็วครับ หมุนช้าๆเรื่อยๆ นิ่งๆครับ เรื่อยๆช้าๆ ถ้าเราหมุนเร็วมันจะเป็นการคร่อมเลนนะครับ โค้งมาก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายซิเบียดกำแพงไหมนะครับ โค้งมาเราก็ดูว่าเราตั้งตรงหรือยัง ถ้าตั้งตรงแล้วนะครับ อยู่ในแนวเดียวกันแล้วนะครับ หยุดรถคืนล้อตรงนะครับ ปึ๊บ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ เดินหน้าไปนิดนึงเพื่อให้เราอยู่ตรงกลางซองแล้วหยุดรถครับ ปึ๊บแล้วก็ปิดไฟฉุกเฉินเรียบร้อยครับนี่คือวิธีการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ทีนี้เราจะออกจากฟุตบาทเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ถอยมา ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาก่อนนะครับ ถ้าใครมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังนะเข้าไปใกล้หรือยังนะครับ หรือว่าตรงสันกระโปรงเนี่ยนะครับ อยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับเมื่อได้ปุ๊บ ใส่เกียร์เดินหน้าหมุนขวา ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์มาไหมถ้าไม่มีหมุนขวาให้หมดก่อน หมุนให้หมดก่อนหมุนให้หมดก่อน แล้วไหลไปครับไหลไป ให้เสาเอตรงนี้นะครับ เลยท้ายรถ พอเลยปุ๊บคือล้อตรงคือล้อตรงแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ ดึงรถให้กลับเข้ามาอยู่ในเลนครับ เรียบร้อยครับ โอเค เยี่ยมมากๆครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายนะครับ การถอยเทียบข้างนะครับ คือคลิปนี้เป็นนักเรียน เข้ามาเรียนขับรถแล้วก็ เรียนคอร์สถอยเข้าซองด้วยนะครับ แล้วก็ที่ทำงานเนี่ยก็จะมีเป็นถอยเทียบข้างไม่กล้า ให้พี่ตั้มสอนหน่อย ไม่กล้าจริงๆ ให้ใครสอนแล้วก็ไม่ได้ครับให้ใครสอนแล้วก็ไม่ได้จริงๆ ก็ตัดสินใจมาเรียนกับพี่ตั้มดีกว่าเพราะว่าดูคลิปหลายคลิปแล้ว มั่นใจในพี่ตั้มครับก็มาครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมพานักเรียนไปสอนถอยจอดเทียบข้างนะครับ ซึ่งวิธีการก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือว่าเมื่อเพื่อนๆนะครับ เดินหน้าเข้ามาเนี่ย นะครับในกรณีนี้นะรถอยู่ด้านข้างฝั่งซ้ายครับ วิ่งเข้ามาจอดปุ๊บจอดเสร็จแล้ว เราก็ทิ้งระยะห่างจากด้านข้างประมาณหนึ่งประมาณพอเปิดประตูได้นะครับทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปจอดด้านข้างครับข้อแรกเลยนะครับก็คือให้กระจกมองข้างของเรานะครับตรงกันนะครับจับพวงมาลัยปุ๊บหันมองนะครับไหลมาช้าๆไหลมาช้าๆนะครับแล้วให้กระจกมองข้างเท่ากันนะครับอาจจะเลยบ้างนิดนึงอาจจะเกือบถึงบ้างนิดนึงถ้าเพื่อนๆมือใหม่ใจไม่กล้า ก็เอาคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆประมาณหนึ่งเสร็จแล้วเมื่อเราได้กระจกมองข้างเท่ากันแล้วนะครับทีนี้นะครับ ทีนี้เราก็ หมุนพวงมาลัยครับ หมุนพวงมาลัยไปทางฝั่งที่จอดเทียบข้างครับ รถอยู่ฝั่งไหนนะครับ รถไอซองอยู่ฝั่งไหนนะครับเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยไปฝั่งนั้นนะครับเพื่อจะเฉเอารถเข้ามาในซองนะครับ ดังนั้นซองอยู่ทางฝั่งซ้ายเราก็หมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายครับหมุนให้หมดเลยนะหมุนให้หมดเลยรถถอยโค้งมาครับ โค้งมา step ต่อมาครับคือเราก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับดูว่าเห็นป้ายทะเบียนด้านหลังหรือยัง ถ้าเราเห็นป้ายทะเบียนด้านหลังปุ๊บ เห็นแล้วนะครับเห็นหน้ารถ เต็มคันหรือเกือบเต็มคันก็ถือว่าโอเคนะครับคืนล้อตรงครับหยุดรถคืนล้อตรงถอยมาตรงๆก่อนอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆหมุนพวงมาลัยรถมันจะคล่อมเลนนะครับถอยมาตรงๆก่อน ถอยมาตรงๆเสร็จแล้วเมื่อดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเสร็จแล้วเราก็มาดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่า กระจกด้านข้างฝั่งซ้ายของเราบังไฟท้ายของเขาหรือยังนะครับบังไฟท้ายของคันด้านหน้านะครับก็คือไฟท้ายด้านนอกนะครับไฟท้ายด้านนอกของรถที่ ของรถที่จอดอยู่นะครับก็คือไฟท้ายถ้าเราหันหน้าเข้าหารถเขาหาท้ายรถเขาก็คือไฟท้ายฝั่งขวามือของเรานะครับ กระจกมองข้างฝั่งซ้ายของเราบังไฟท้ายฝั่งขวาของเขานะครับก็คือฝั่งด้านนอกนะครับฝั่งที่ติดถนนนะครับฝั่งที่ติดเลนวิ่งนะครับ เมื่อบังปุ๊บเต็มใบเลยนะบังเต็มใบเลยทยอยหมุนขวาครับหมุนช้าๆเนิบๆเรื่อยๆรถไหลมาเรื่อยๆครับรถไหลโค้งมาเรื่อยๆครับหมุนเนิบๆเนิบๆไม่ต้องหมุนเร็วนะไม่ต้องหมุนเร็วหมุนเนิบๆครับเนิบๆรถจะโค้งเข้ามาโค้งเข้ามาปุ๊บ ตอนที่โค้งเข้ามา เราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายสลับกันดีๆดูกระจกมองหลังดีๆดูกล้องมองหลังดีๆว่าด้านท้ายเราไปใกล้คันด้านหลังหรือยัง เมื่อโค้งเข้ามาปุ๊บเราก็ดูด้านหน้าว่าเราตรงอยู่ในแนวเดียวกันหรือยัง อยู่ ในแนวเดียวกันหรือยังดูกระจกมองข้าง ข้างรถเราอยู่ในแนวเดียวกับรถด้านหลังหรือยังนะครับถ้าตรงปุ๊บ ตรงเรียบร้อยปุ๊บหยุดรถคืนรถตรงครับ ใส่เกียร์เดินหน้าเดินหน้ามาตรงๆสักนิดนึงนะครับให้สันกระโปรงหรือขอบกระจกด้านล่างนะครับอยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับนี่คือวิธีการ จอดเทียบข้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือเพื่อให้เราจอดเทียบข้างได้อย่างแนบสนิทนะครับ ส่วนวิธีการออกก็คือถอยรถมาก่อน ใส่เกียร์ถอยหลังถอยรถมาปุ๊บดู กระจกมองหลังดูกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ถ้ามีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังว่าท้ายรถเราเข้าไปใกล้หรือยังหรือดูตรงสันกระโปรง หรือ ขอบกระจกนะครับ ถอยมาให้อยู่กันชนด้านล่างนะครับ เมื่อถึงตำแหน่งปุ๊บหยุดรถครับ หมุนขวาให้หมดครับปุ๊บใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเดินหน้าออกไปปุ๊บนะครับ พอ เสา A พ้นไฟท้ายปุ๊บคือเราตรง เดินมาหน้านิดเดียวหมุนขวาหมุนซ้ายต่อได้เลย แล้วก็จะโค้งมาปุ๊บ แล้วก็ตีวงเลี้ยวออกไปได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการจอดเทียบข้างนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบแม่พี่ตั้มครับ ชอบมากๆครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการจอดเทียบข้างนะครับซึ่งวิธีการจอดเทียบข้างในมือใหม่ก็ยังไม่กล้ายังไม่ กลัวว่ารถจะไปครูดคันข้างๆนะครับ จริงๆการจอดเทียบข้างเนี่ย ถ้าจะฝึกเองผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ต้องมีคนที่เขาขับรถเป็นขับรถเก่งแล้วนะครับ มาฝึกสอนนะครับ หรือว่าจะเรียนกับคุณครูสอนขับรถก็ได้นะครับ เยอะแยะเลย เพื่อนๆก็ลองเลือกเรียนดู ชอบแบบไหนถนัดแบบไหนก็ลองเลือกเรียนดูครับ ถ้าพี่ตั้มครับผมชอบแบบพี่ตั้มก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ID Line อยู่ด้านล่างใน description ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็มาคร่าวๆประมาณนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจถึงวิธีการนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครเพิ่งมาเจอช่องนี้เป็นช่องแรก หรือว่าเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับ ข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับสวัสดีครับ